เรื่องนี้เป็นความคิดเห็นของต่างชาติครับซึ่งได้พูดถึงสิ่งที่มีอยู่ในต่างจังหวัดของประเทศไทยแต่พอไปที่กัมพูชาแม้แต่เมืองใหญ่ที่สุดกลับไม่มีซะอย่างนั้นอย่างในคลิปก่อนหน้านะครับผมได้เล่าถึงในมุมมองที่ชาวกัมพูชาแสดงความเห็นบางคนก็ถึงกับบอกว่าพนมเปญนี่เจริญกว่าหลายๆจังหวัดในไทยแล้วแต่ในเรื่องนี้นะครับเป็นในมุมที่ชาวต่างชาติเขาได้แสดงความเห็นเอาไว้ว่าสิ่งเหล่านี้นะมันมีอยู่ในต่างจังหวัดของประเทศไทยแต่เมืองแม้แต่ในเมืองใหญ่ที่สุดของกัมพูชาก็ยังไม่มีเลยอย่าว่าแต่พื้นที่อื่นโดยเรื่องในลำดับแรกนะครับเขาก็บอกว่าในต่างจังหวัดของประเทศไทยไม่ว่าจะไปเมืองเล็กเมืองน้อยแค่ไหนคุณจะเจอกับปั๊มน้ำมันที่ไม่ได้มีแค่ไว้เติมน้ำมันอย่างเดียวแต่เป็นศูนย์กลางของการช้อปปิ้งในพื้นที่นั้นๆจะว่าแบบนั้นเลยก็ว่าได้เพราะว่ามันไม่ต่างอะไรจากห้างสรรพสินค้าเลยทีเดียวโดยเฉพาะในปั๊มน้ำมันที่มีขนาดใหญ่คุณจะเจอทั้งร้านสะดวกซื้อที่มีของแทบจะจัดหนักจัดเต็มทั้งร้าน มีคาเฟ่มีร้านกาแฟซึ่งก็คล้ายๆกับที่คุณไปเจอในห้างสรรพสินค้า ไหนจะเอาร้านอาหารที่คล้ายๆกับฟู้ดคอร์ทอยู่ในห้างสรรพสินค้า หลายๆพื้นที่มีแม้กระทั่งโซนที่ขายเสื้อผ้าด้วยมีร้านขายเสื้อผ้าร้านขายกางเกงยีนร้านขายของฝากรวมไปถึงห้องน้ำที่สะอาดทุกอย่างนะไม่ได้แตกต่างอะไรจากห้างสรรพสินค้าในสไตล์ Open Air เลยก็คือแบบคุณสามารถมองหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ที่เป็นในลักษณะนี้แม้กระทั่งในพื้นที่ต่างจังหวัดของประเทศไทย ผมคาดหวังสิ่งนี้นะเมื่อไปที่กัมพูชาเพราะในตอนแรกก็ประเมินเอาไว้ว่านี่น่าจะเป็นเรื่องธรรมดาหรือว่าเป็นความเคยชินของผู้คนในภูมิภาคนี้ไปแล้วตอนแรกผมทึ่งแค่เฉพาะประเทศไทยและผมก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นในกัมพูชาด้วยเช่นกันเพราะว่าก็เห็นปั๊มน้ำมันที่มีลักษณะคล้ายๆกันอยู่บ้างในบางส่วนแม้ว่าจะไม่ได้มีสาขาเยอะก็ตาม แต่พอไปถึงเมืองที่ใหญ่ที่สุดของกัมพูชาจริงๆก็พบว่ามันก็ไม่ได้เหมือนกันไปซะทั้งหมดขนาดนั้น แม้แต่เมืองที่ใหญ่ที่สุดของกัมพูชาอย่างพนมเปญ ส่วนใหญ่ปั๊มน้ำมันถูกออกแบบมาเพื่อมาเติมน้ำมันกันอย่างเป็นจริงเป็นจังก็คล้ายๆกับมาตรฐานในส่วนอื่นๆทั่วโลกผมคิดว่าความสะดวกสบายในส่วนนี้เป็นลำดับแรกๆเลยที่ทำให้เห็นว่าแม้แต่เมืองใหญ่มากๆของเพื่อนบ้านก็ยังไม่ได้มีถึงสิ่งนี้แต่ในเรื่องนี้นะครับมีคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับก็บอกว่า ผมคิดไว้แล้วว่าถ้าคุณพูดถึงสิ่งที่ต่างจังหวัดของไทยมีแต่เมืองใหญ่ของกัมพูชาไม่มีมันจะต้องมีเรื่องของปั๊มน้ำมันอยู่ด้วย ถ้าให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะผมคิดว่าปั๊มน้ำมันของประเทศไทย ไม่ได้อยู่แค่ระดับดีเหนือกว่าเพื่อนบ้านแต่ดีกว่าหลายๆประเทศจากทั้งโลกเลยแม้แต่ในสหรัฐอเมริกาหรือแม้แต่ ในญี่ปุ่นเองซะด้วยซ้ำญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของความสะดวกสบายแต่ผมดูจากสื่อบันเทิงหรือว่าดูจากภาพต่างๆเกี่ยวกับปั๊มน้ำมันของญี่ปุ่นก็ไม่เห็นว่าประเทศที่มีความสะดวกสบายระดับนั้นจะใส่ความเป็นช้อปปิ้งอะไรมากมายแบบที่มันเกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันของประเทศไทยอยู่นะตอนนี้เพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ไทยทำนั้นพิเศษยิ่งกว่าที่อื่นในโลกนี้ด้วยไม่ใช่แค่ในแถบเพื่อนบ้านอย่างเดียว ซึ่งทางฝั่งของชาวต่างชาติครับเข้ามาบอกว่าคือเรื่องนี้ผมทราบดีว่าเป็นส่วนที่ประเทศไทยทำได้ดีแล้วก็ต่อยอดในธุรกิจของพวกเขาแต่ด้วยความที่ผมมองว่าผมก็ข้ามมาที่กัมพูชานี่ก็อยู่ใกล้กันมากๆอยู่ใกล้กับไทยมากด้วย ก็เลยรู้สึกว่าธุรกิจเหล่านี้ด้วยความที่เห็นว่าแฟรนไชส์ในลักษณะคล้ายๆกันก็หมายถึงแบรนด์ปั๊มน้ำมันนะครับ เขาเห็นว่าแบรนด์ปั๊มน้ำมันก็คล้ายๆกันด้วยแต่พบว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่โตหรือครบองค์ประกอบแบบที่เกิดขึ้นในไทยหรือแม้แต่ปั๊มน้ำมันในแบรนด์อื่นๆก็ไม่ได้เป็นแบบไทยด้วยมันเป็นความคาดการณ์ของผมว่าพื้นที่ในแถบนี้อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันแต่พอตัดมาอีกประเทศกลับไม่ได้คล้ายกันเลยนั่นคือสิ่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ ซึ่งความเห็นของต่างชาติอีกคนนะครับก็บอกว่า นั่นคือความตกใจแรกของผมเลยแม้กระทั่งในต่างจังหวัดของประเทศไทยโอ้โหนี่มันห้างชัดๆมีทั้งร้านกาแฟร้านสะดวกซื้อและก็มีฟู้ดคอร์ทสำหรับขายอาหารด้วยผมก็เพิ่งสังเกตเมื่อคุณพูดถึงใช่เลยกัมพูชาไม่มีสิ่งนี้ให้เห็นมากนักซึ่งตรงกันข้ามกับประเทศไทยโดยเฉลี่ยแล้วจะเจอแบบนี้อยู่เป็นประจำขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเล่นถึงขั้นที่ว่าคุณไปแวะเติมน้ำมันแต่คุณก็สามารถแวะไปนั่งชิวๆที่ร้านกาแฟที่อยู่ใกล้เคียงอยู่ใกล้ๆกันไปนั่งถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียได้อีกต่างหากผมเคยทำสิ่งนี้กับเพื่อนที่มาจากฟิลิปปินส์ผมมีโอกาสรู้จักกับชาวฟิลิปปินส์แล้วเราก็นัดกันมาเที่ยวที่เมืองไทย เพื่อนชาวฟิลิปปินส์ก็ถึงกับบอกผมว่าที่ฟิลิปปินส์ก็ไม่ได้มีแบบนี้นะเมืองไทยเนี่ยไม่ได้เหมือนมาแวะเติมน้ำมันเลยแต่เหมือนกับแวะมาซื้อของฝากอะไรสักอย่างหรือไม่ก็มาพักผ่อน ความเห็นถัดมาครับบอกว่า ปั๊มน้ำมันไทยเนี่ยเจ๋งจริงๆผมคิดว่าในพนมเปญอาจจะไม่ได้มีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่จะไปพัฒนาให้มันครบครันเยอะแยะมากมายใหญ่โตแบบที่เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันประเทศไทยเอาจริงๆนะในปั๊มน้ำมันของพนมเปญเมืองที่ใหญ่ที่สุดของกัมพูชาเอาแค่ร้านอาหารในปั๊มน้ำมันนี่ก็ดูเป็นอะไรที่หายากแล้วร้านอาหารไม่ค่อยอยู่ในปั๊มน้ำมันหรอกเต็มที่อาจจะมีร้านขายน้ำเล็กๆน้อยๆหรืออะไรที่มันทั่วๆไปก็เท่านั้นนั่นแหละขณะที่ต่างชาติอีกคนนะครับก็บอกว่าผมถึงกับต้องบอกเพื่อนเลยว่าเตรียมใจไว้เลยนะว่าพอไปที่กัมพูชานายจะไม่ได้เจอปั๊มน้ำมันที่สะดวกสบายแบบในประเทศไทยอีกต่อไป ต้องเตรียมใจในส่วนนั้นเอาไว้เลยเพื่อนผมก็สงสัยว่าพนมเปญนั้นเป็นเมืองที่ใหญ่นะแต่ไม่มีสิ่งเหล่านี้แบบในไทยอย่างนั้นเหรอผมถึงกับต้องได้บอกเพื่อนของผมไปว่าเมื่อนายออกจากประเทศไทยนายก็จะได้เจอกับปั๊มน้ำมันที่เป็นแบบปกติทั่วๆไปนี่แหละในประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างจะเจ๋งเลยสำหรับปั๊มน้ำมัน ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าผมเคยสงสัยสิ่งนี้ตั้งแต่เดินทางไปกับกรุ๊ปทัวร์แล้วจำได้ดีเลยว่าตอนนั้นไกด์นำเที่ยวถามเราว่าพวกคุณหิวกันหรือยังเดี๋ยวจะแวะปั๊มแล้วก็สามารถไปซื้ออะไรกินได้นะตอนนั้นผมอึ้งมากๆเลยบ้าหรือเปล่าให้เราแวะปั๊มน้ำมันเพื่อไปซื้อกับข้าวกินซื้อของกินอย่างนั้นเหรอมันเป็นอะไรที่ดูแปลกมากๆเลยในตอนแรกก่อนที่จะไปถึงจริงๆก็พบว่าร้านอาหารอยู่ในปั๊มน้ำมันจริงๆไม่ได้อยู่ข้างปั๊มน้ำมันหรืออยู่ใกล้เคียงกับปั๊มน้ำมันแต่อย่างใดแต่อยู่ในปั๊มน้ำมันเลย และผมก็เพิ่งจะมาสังเกตว่าในกัมพูชาไม่มีแบบนี้เหรอเนี่ย ขณะที่ต่างชาติอีกคนนะครับก็นิยามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่า ปั๊มน้ำมันในกัมพูชาไม่ใช่แค่เมืองใหญ่ที่สุดแต่เอาเป็นทั่วๆไปเลยแล้วกัน การไปที่ปั๊มน้ำมันในกัมพูชาคุณเติมน้ำมันแล้วก็ต้องเดินทางไปต่อคือไม่ได้เรียกว่าเป็นจุดพักรถซะด้วยซ้ำผมเดินทางตั้งแต่สมัยที่ไม่ได้เดินทางด้วยสายการบินเดินทางด้วยเส้นทางทางบกนี่แหละนั่งรถไปกับคนอื่นๆผมสังเกตว่าปั๊มน้ำมันในกัมพูชาเรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้ต้องลงรถอะไรเลยแต่พอไปกับกรุ๊ปทัวร์ในปั๊มน้ำมันประเทศไทยพบว่านอกจากจะจอดเติมปั๊มน้ำมันแล้วเราสามารถลงไปเติมท้องเติมของฝากเติมความสุขเติมอะไรสารพัดอย่างที่มีให้บริการ ในเมืองไทยให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้แวะห้างทุกครั้งที่จอดเติมน้ำมันและที่น่าสนใจคือประสบการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับประเทศในแถบเพื่อนบ้านของพวกเขาซึ่งถัดมาจากนั้นนะครับมีความคิดเห็นที่พูดถึงในด้านอื่นๆบ้างที่ต่างจังหวัดของไทยมีแต่เมืองใหญ่ที่สุดอย่างพนมเปญไม่มีนะครับ โดยความเห็นหนึ่งนะครับพูดถึงเรื่องของการพบเจอคลินิก อันนี้นะครับก็บอกว่าคุณจะเหลือเชื่อตรงที่ต่างจังหวัดของประเทศไทยคุณจะเจอกับคลินิกหรือไม่ก็เจอกับโรงพยาบาลเล็กๆมากมายอยู่เต็มไปหมด สิ่งเหล่านี้ในด้านของจำนวนผมคิดว่าในพนมเปญไม่ได้มีมากเท่านะแม้ว่าจะมีโรงพยาบาลขนาดใหญ่ก็ตามในพนมเปญไม่ได้มีคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลที่เล็กแยกย่อยอันนี้ถ้าแปลง่ายๆนะครับก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่มีให้เห็นตลอดสองข้างทางนะครับ ซึ่งชาวต่างชาตินะครับก็บอกว่าสิ่งที่เป็นอะไรประมาณนี้น่ะในเมืองใหญ่ของกัมพูชานะเจอได้น้อยกว่าอาจจะมีแต่เฉพาะโรงพยาบาลในตัวเมืองใหญ่แต่ประเทศไทยเรียกได้ว่าคุณจะเจอได้ทั้งคลินิกคุณจะเจอได้ทั้งบริการสุขภาพอะไรต่างๆมากมายเต็มไปหมดแม้ว่าจะเป็นในพื้นที่ต่างจังหวัดก็ตาม ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับชาวกัมพูชาก็เข้ามาบอกว่าแต่ถ้าคุณกำลังหมายถึงพนมเปญอยู่เนี่ยพนมเปญมีการเข้าถึงทางการแพทย์ที่สะดวกเหมือนกันนะ และไม่ได้แพ้ต่างจังหวัดไทยเลยแต่ถ้าคุณบอกว่าเปรียบเทียบกับกรุงเทพแบบนั้นผมจะยอมรับอยู่ว่าอาจจะมีทางเลือกบริการสุขภาพที่มากกว่า แต่ต่างจังหวัดของไทยก็ไม่ได้ต่างกันมากนักหรอกในส่วนนี้พนมเปญก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่นะการเข้าถึงทางด้านนี้ไม่ได้แย่เลย ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับพูดถึงเรื่องของการเข้าถึงร้านสะดวกซื้อนะครับ ต่างจังหวัดของไทยยังเรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่เป็นทุกมุมของตัวเมืองคือสามารถเจอได้มากกว่าสิบสาขา ไม่ว่าคุณจะไปต่างจังหวัดเมืองไหนของประเทศไทยคุณจะเจอร้านสะดวกซื้อได้มากกว่าสิบสาขาตรงกันข้ามพนมเปญซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่มากนั่นอาจจะเจอได้ในจำนวนเท่าๆกันแต่บางครั้งคุณอาจจะเจอกับร้านสะดวกซื้อที่ปิดให้บริการตั้งแต่สามทุ่มเหมือนกับว่าพวกเขาไม่ออกมาใช้บริการกันแล้ว ขณะที่ความเห็นถัดมาครับพูดถึงในมุมมองของสถานการณ์ที่เป็นพฤติกรรมของผู้คนแล้วกันนะครับ โดยต่างชาติคนนี้ก็บอกว่า ผมรู้สึกถึงความนิยมในด้านของสตรีทฟู้ดไม่ว่าจะอยู่ในที่ไหนของประเทศไทยจะเห็นความนิยมในการกินอาหารข้างทางที่ยังมีอยู่เสมอไม่ว่าจะไปเมืองเล็กแค่ไหนก็ตามแต่ประชากรน้อยแค่ไหนก็ตามแต่ อย่างเช่นตอนที่ผมเช่ารถแล้วก็ขับเดินทางออกไปในจังหวัดเล็กๆในประเทศไทย ผมจะเห็นร้านอาหารที่อยู่ริมทางที่จะติดป้ายอะไรสักอย่าง หรือไม่ก็จะมีร้านอาหารอยู่ริมทางตลอด ไม่ใช่แค่การแค่อยู่ในเมืองอย่างเดียวนะ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปในเมืองเลย เส้นทางนอกเมืองเองคุณจะเจอร้านอาหารที่ริมทางเปิดให้บริการในเวลากลางวัน คุณสามารถจอดรถ สามารถแวะทานได้ทุกที่ระหว่างที่เดินทางขับผ่านในเส้นทางต่างๆ คุณจะเจอสตรีทฟู้ดในระดับนั้นเลยก็คือ ระหว่างขับรถระหว่างเมืองด้วยเช่นกัน ในประเทศอื่นๆ รวมไปถึงในกัมพูชาเอง ถ้าจะพูดถึงวัฒนธรรมการทานสตรีทฟู้ดมักจะเกิดขึ้นในเมือง แม้แต่ในสิงคโปร์ก็เกิดขึ้นในเมืองเพราะไม่มีตรงไหนเป็นเส้นทางระหว่างเมืองนั่นคือสิงคโปร์ แต่อย่างไรก็ตามในไทยสตรีทฟู้ดนั้นถูกแผ่ขยายออกไป แม้กระทั่งในพื้นที่ชนบทผมคงต้องใช้คำนั้นเลยพื้นที่ชนบท ตอนที่ผมไปที่พนมเปญนะผมจำได้ว่าตอนนั้นผมกำลังมองหาอาหารริมทาง ผมต้องการสัมผัสวัฒนธรรมที่แปลกใหม่ เราเจอกับร้านที่ขายข้าวอยู่ริมถนน แต่ก็พบว่าพวกเขาไม่มีเมนูอะไรให้เลือกเลย แต่เราต้องถามเองนะว่ามีอะไรมาขายบ้าง ผมก็เลยไม่รู้สึกว่าจะตื่นเต้นกับวัฒนธรรมการทานอาหารริมทางในกัมพูชามากนัก อาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้รู้เมนูเด็ดๆของพวกเขาก็เป็นได้ ในบางร้านเรียกได้ว่าเดินเข้าไปเพื่อที่จะบอกเมนูที่ต้องการ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องทานเมนูอะไร นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองนะ แต่ว่าในประเทศไทย แม้กระทั่งนอกเมืองพื้นที่นอกเมืองเราไปที่ร้านอาหารแล้วเราก็แวะข้างทางเป็นร้านที่อยู่ริมถนนเลยอยู่นอกเมืองด้วย เราเจอกับร้านที่มีเมนูให้เลือกอย่างดี แม้ว่าเราจะสื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจ ผมเข้าใจดีว่าคนไทยเมื่อออกไปในพื้นที่ชนบทหรือว่านอกเมือง พวกเขาจะไม่ค่อยสื่อสารได้ แต่เราก็พยายามจะพูดคุย และเขาก็พยายามที่จะเข้าใจเรา สุดท้ายเราก็ได้รับบริการที่ประทับใจไม่ต่างจากการทานอาหารในเมือง นั่นคือข้างถนนจริงๆ ประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือจำนวนร้านที่มีเยอะกว่าด้วย เมื่อนับทุกๆร้านรวมเข้าด้วยกันระหว่างทางที่เราผ่านไปผ่านมาในประเทศไทยที่อยู่นอกเมืองผมพบว่าเอาจริงๆจำนวนร้านอาหารนี่ก็มีเยอะกว่าในพนมเปญทั้งหมดเลยซะด้วยซ้ำ และนั่นคือเมืองที่น่าจะประชากรเยอะสุดในกัมพูชาด้วย เรายังไม่ต้องพูดถึงในส่วนอื่นๆ การเดินทางระหว่างเมืองเลยเพราะว่ามีจำนวนที่น้อยกว่านั้นไปอีก คือเรื่องนี้ในมุมของคนที่เข้าใจทางฝั่งกัมพูชานะครับก็เข้ามาอธิบายให้นะครับ เขาบอกว่านั่นเป็นเรื่องของจำนวนประชากรที่น้อยกว่าด้วย จำนวนประชากรที่น้อยกว่าไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปเปิดร้านเยอะกว่าอันนี้ผมกำลังหมายถึงโดยรวมทั้งประเทศนะ พอคุณออกนอกเมืองมายิ่งเห็นว่าจำนวนร้านอาหารในกัมพูชายิ่งน้อยไปกันใหญ่เลย คนน้อยอยู่แล้วยังไม่พอคนกัมพูชาโดยทั่วไปพวกเขาไม่ค่อยนิยมที่จะทานอาหารนอกบ้านเหมือนคนไทยอยู่แล้ว แต่ตรงกันข้ามกับคนไทยนะ ต่อให้มีประชากรเท่ากันคนไทยชอบที่จะทานอาหารนอกบ้านมากๆ สำหรับผมมองว่าในไทยเนี่ยเห็นด้วยนะว่าเป็นเหมือนสวรรค์ของนักกินเลย ถึงขั้นที่ว่าคุณจะไปที่ไหนส่วนไหนของประเทศจะเจอร้านอาหารข้างถนนอยู่มากมายเต็มไปหมดถึงได้เรียกว่าเป็นสวรรค์ของนักกิน แต่กัมพูชานั้นไม่ได้เป็นแบบนั้น โดยพื้นฐานของผู้คนประชากรก็ไม่ได้กินอาหารนอกบ้านกันอยู่แล้วโดยส่วนใหญ่ แต่ว่าในประเทศไทยนั้นกลับตรงกันข้าม ขายแค่คนท้องถิ่นจำนวนร้านก็เลยเกิดขึ้นเยอะ และก็มีคนเข้ามาใช้บริการอยู่ตลอดนั่นคือความแตกต่างกัน ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับบอกว่ามันก็เป็นธรรมดาในกัมพูชาคุณต้องเตรียมใจในเรื่องของการมองหาร้านอาหารโดยเฉพาะถ้าออกนอกเมืองในเมืองยังพอคาดหวังได้อยู่บ้างแต่ในเมืองบางร้านพวกเขาขายให้กับคนท้องถิ่นอยู่เป็นประจำอาจจะไม่ได้เคยชินกับต่างชาติจึงไม่ได้มีเมนูอะไรให้เลือกอย่างเป็นจริงเป็นจังมากนักบางทีอาจจะไม่มีเมนูอะไรเลยเดินเข้ามาสั่งได้เลยในบางอาหารบางประเภท ซึ่งคนนี้นะครับก็เล่าต่อไปนะฮะว่าแต่อย่างไรก็ตามมันก็คล้ายๆกับร้านอาหารตามสั่งข้างถนนในไทยนะบางร้านอาหารผมก็เห็นว่าไม่ได้ได้มีเมนูติดไว้อย่างเป็นจริงเป็นจังแต่คุณบอกได้เลยว่าคุณอยากทานอะไรทานผัดกะเพราทานผัดไทยหรืออะไรก็ว่าไปสิขณะที่ต่างชาติอีกคนนะครับก็บอกว่า กินข้าวข้างถนนในกัมพูชาเหมือนซื้อตั๋วลุ้นโชคเพราะบางทีด้วยความที่เราไม่รู้ว่าเป็นร้านที่ขายเมนูอะไรเกี่ยวกับอะไรเราก็เลยคาดเดาไม่ได้ว่าจะมีเมนูอะไรให้ทานบ้างมันก็เลยเหมือนว่าเราต้องเดินเข้าร้านไปก่อนแล้วเราค่อยรู้ทีหลังว่ามีเมนูอะไรให้เราเลือกบ้างราคาเท่าไหร่มันก็เลยเหมือนตั๋วลุ้นโชคไปในตัว ซึ่งก็มีคนเข้ามาถามนะครับว่าแล้วในไทยเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรล่ะคุณขยายความเพิ่มเติมสิคุณมองว่าในไทยต่างกันยังไงเพราะผมรู้สึกว่าหลายๆร้านอาหารทั้งในไทยกับในกัมพูชาก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะ ซึ่งชาวต่างชาตินะครับก็เข้ามาตอบนะครับว่า ประเด็นอย่างหนึ่งก็คือในไทยเราพอจะคาดเดาได้เลยว่าพวกเขาจะมีเมนูอะไรบ้างด้วยความที่รู้จักเมนูไทยฟู้ดโดยพื้นฐานมาก่อนอยู่แล้วก็เลยสามารถที่จะเอ่ยปากถึงเมนูนั้นว่ามีหรือไม่แต่พอเป็นในกัมพูชาบางทีแม้แต่ผมเองก็ไม่แน่ใจนะว่าจะมีเมนูแบบเดียวกันกับในไทยหรือไม่แต่ที่น่าทึ่งก็คือพบว่าพวกเขาทำอาหารไทยได้ด้วยแม้กระทั่งในร้านอาหารในกัมพูชาเอง ขณะที่ความเห็นสุดท้ายนะครับพูดถึงในเรื่องของความนิยมในการใช้รถแต่ละประเภทที่แตกต่างกันนะครับ โดยคนนี้นะครับถึงกับให้ความเห็นว่าผมรู้สึกว่าต่างจังหวัดของประเทศไทยมีจำนวนของรถกระบะรถปิกอัพนะครับในต่างจังหวัดนะดูเยอะกว่าในพนมเปญอีกพนมเปญนั่นน่ะเป็นเหมือนศูนย์รวมทางเศรษฐกิจของกัมพูชาเป็นเมืองใหญ่และก็น่าจะมีจำนวนรถที่เยอะแต่เอาจริงๆพอดูเข้าก็พบว่าเส้นทางระหว่างเมืองต่างจังหวัดของประเทศไทยจะเจอกับรถกระบะได้มากกว่าจะเจอกับรถประเภทนี้ได้มากกว่าด้วยความที่ชาวต่างชาตินะครับผมต้องเท้าความนิดนึงนะ คือเขามองว่ารถกระบะนี้เป็นอะไรที่มีมูลค่าอยู่เหมือนกันนะครับโดยความที่ในหลายๆประเทศไม่ได้ผลิตในประเทศอาจจะต้องนำเข้านะครับแต่ในไทยด้วยความที่ผลิตในประเทศอาจจะได้ราคาที่เหมาะสมมากกว่าเมื่อเทียบกับภาพลักษณ์ที่ถูกมองว่ามันเป็นสิ่งที่มันแพงขึ้นนะครับในความรู้สึกของผู้คนจากในบางประเทศนะเขาก็เลยบอกว่า ต่างจังหวัดของประเทศไทยเนี่ยผู้คนครอบครองรถกระบะกันเยอะมากๆเลยและเยอะยิ่งกว่าในเมืองใหญ่อย่างพนมเปญซึ่งอยู่ในกัมพูชาซึ่งดูเหมือนจะเป็นความนิยมที่ตรงกันข้ามไปเลยเพราะฉะนั้นในด้านหนึ่งที่ผมคิดว่าเมืองไทยมีแม้แต่ในพื้นที่ต่างจังหวัดก็คือจำนวนรถกระบะที่เยอะเพียงแต่มันเหนือความคาดหมายในแง่ที่ว่าผมคิดว่าในเมืองใหญ่ขึ้นมาหน่อยน่าจะมีเยอะกว่าแต่กลับไม่ใช่เลย สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบการเล่าในสไตล์นี้นะครับมาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับยังมีอีกหลากหลายหัวข้อเดี๋ยวมาเล่ากันต่อในคลิปหน้าครับหรือมีหัวข้อไหนอยากแนะนำเข้ามาก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ